พัทรา Beauty ดอท คอม นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่เกดเปิดขึ้นมาเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผิวหน้าค่ะ แล้วก็ผิวกาย เพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งค่ะ ให้เพื่อนๆที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ ได้บำรุงผิวหน้าของตัวเองให้หน้าใสไร้สิวแล้วก็ผิวขาวค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเริ่มที่ปัญหาจากผิวหน้าเกดเองก่อน เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาผิวหน้าก็คือเป็นคนที่ผิวมัน แล้วก็มีแนวโน้มที่เป็นสิวง่าย ด้วยอาชีพของเกดเนี่ยต้องแต่งหน้า เมื่อก่อนเนี่ยจะต้องแต่งหน้าเกือบทุกวันเลย แล้วก็นอนดึกบ้างอะไรบ้าง ซึ่งมีปัจจัยหลายๆอย่างที่มาเกี่ยวข้องเป็นองค์ประกอบให้ เป็นสิวเรื้อรังมาโดยตลอด ดังนั้นเนี่ยเกดคิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงเหมือนกัน เวลามีปัญหาผิวหน้าอะไรเราก็เข้าออกคลินิกค่อนข้างจะบ่อย ซึ่งก่อนหน้านั้นเกดก็เป็นเช่นเดียวกันค่ะ เข้าออกคลินิกค่อนข้างจะบ่อยแต่ว่าเรามานั่งคิดๆดูว่าเราอยากจะหาผลิตภัณฑ์อะไรที่เรามั่นใจได้ในคุณภาพ แล้วก็ใช้แก้ปัญหาผิวหน้าเราได้อย่างถาวร โดยที่ไม่ต้องพึ่งคลินิกอีกต่อไป ก็เลยเกิดเป็นแบรนด์ภัทราขึ้นมา ซึ่งเกดได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ศึกษามานานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แล้วก็สารสกัดที่ เอ่อใช้ในการบำรุงผิวพรรณได้อย่างถาวรค่ะ จึงมั่นใจได้คุณภาพของภัทรา ซึ่งเกดใช้เองลองเอง เพื่อนๆสามารถจะดูได้จากรีวิวเกดด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ยก็หมดไปแล้ว และเพื่อนๆเกดก็ได้ลองใช้ก่อนที่จะออกสู่ตลาด แนะนำให้เพื่อนๆได้ลองค่ะ จริงๆแล้วอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถึงคุณภาพของสินค้าภัทรา Beauty ทุกชิ้นค่ะ เพราะว่าทุกชิ้นของเราเนี่ยก่อนจะออกมาเราได้รับการรับรองมาตรฐานแบบถูกต้องเลย แล้วก็เกดคัดสรรคุณภาพของสินค้าทุกชิ้นค่ะ เพื่อให้ตัวเองได้ลองสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็เพื่อนๆเกดรวมถึงญาติๆเกดได้ลองผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก่อนที่จะนำมาบอกต่อ แล้วก็จำหน่ายออกสู่ตลาดจริงค่ะซึ่งเพื่อนๆสามารถจะมั่นใจแล้วก็ดูจากรีวิวของเกดแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นได้เลยค่ะว่าแต่ก่อนเนี่ยเกดมีปัญหาผิวหน้ามาก่อน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยหายขาดแล้วจึงบอกต่อสิ่งดีๆแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆแก่เพื่อนๆค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์ของภัทราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปชมแล้วก็แวะซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ภัทรา Beauty ดอท คอม ค่ะ ค่ะเกดก็อยากจะบอกว่าเว็บไซต์ พัทรา Beauty ดอท คอม นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่เปิดขึ้นมาให้เพื่อนๆค่ะ ได้มาอัปเดตสาระบทความนะคะ เกี่ยวกับ ความสวยความงามต่างๆค่ะ ซึ่งทิปต่างๆเหล่านี้เกี่ยวกับเรื่องความสวยงามนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปใช้ในการบำรุงผิวพรรณตัวเองให้ดูดีขึ้นมาได้เลยค่ะ นอกจากนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวพรรณอยากจะมาปรึกษาค่ะ สามารถที่จะส่งคำถามได้เข้ามาทางอีเมลนะคะ หรือว่ามาแชร์ปัญหากันได้ที่หน้าแฟนเพจของเกดนะคะ เกดก็จะหาคำตอบค่ะมาแชร์กับเพื่อนๆค่ะ ท้ายนี้นะคะ เกดต้องขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้ค่ะ ร้านร่มรื่นคอฟฟี่นะคะ ซึ่งอยู่ถนนงามวงศ์วานซอยสี่ค่ะ เพื่อนๆที่ผ่านไปมานะคะ สามารถที่จะมาแวะรับประทานอาหารหรือว่าดื่มเครื่องดื่มที่ร้านแห่งนี้ได้ค่ะ และตอนนี้หมดเวลาของเกดแล้วค่ะ พบกันใหม่ในเทปหน้าพร้อมกับกิจกรรมสนุกๆนะคะ ที่เกดจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ว่าเทปหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย